วันนี้ลุงจะมากิ๋นลาบครับผม โอ้โห นี่ลาบแดงๆ ครับ ลาบจิ๊นควาย ลาบป่าจูนะครับ นี่ น่าจะลำนะ เข้าแล้วนี่ ดู ลาบแดงๆ ผักกับ นี่ ไผ่ มีซ่าคั่วด้วยนะครับ แก๋งอ่อม แล้วก็กบคั่ว โอ้ ลำบ่ลำ เดี๋ยวมาติดต๋ามผ่อกั๋นนะครับผม อื้อหือ น้ำลายปุ๊เบย เราจะลองหวดลาบกั๋นเนาะ หื้อลำขนาดไหน อื้อหือ เนี่ย โอ้โห อกขลกใส่เนี่ย โอ้ นี่นะ อื้อหือ ใส่ผัก เออ ต้องใส่ผักเลย อื้อหือ หมด เดี๋ยวเราจะลองกิ๋นแก๋งอ่อมจิ๊นเนาะ โอ้โห จิ๊นเป๋นติ้นๆ เลยนะ เราจะลองกิ๋นกั๋นเนาะ ลำๆ เลยเนาะ อื้อหือ หีบน้ำให้มันหน่อย โอ้ เหมาะด้วย สุดยอด เดี๋ยวจะกิ๋นผ้าขี้ริ้วนะ มันมีผ้าขี้ริ้วมาเนี่ย เนี่ย นี่ดิบๆ เลยเนี่ย มันจะเหมาะขนาดไหน โอ้โห ดู มันต้องใส่อย่างนี้ เน้นๆ เน้นๆ นี่ เน้นๆ อย่างนี้นะ แดงๆ โอ้โห ขนาดนี้เลยนะ สุดยอดเลย เดี๋ยวเราจะลองกิ๋นซ่าคั่วก่อนเนาะ นี่ซ่าคั่วนะครับ ปกติเปิ้นบ่คั่วนะ มันจะดิบนะ แต่วันนี้เฮากิ๋นคั่วมันสุกเนาะ เนี่ย ลองดูว่าเป๋นไง ใจ๊ได้เลยนะ ขมดีเหรอ เนาะ เนาะ เดี๋ยวเฮาจะลองกิ๋นกบทอดนะ โอ้ นี่นะ นี่ กบทอดเลยนะ ไข่ลก ก็ลำนะ ก็เหมาะ เหมาะ กบทอด ใจ๊ได้ อันนี้มันเป๋นแก๋งอ่อมเอ็นนะ เอ็นเหนียวๆ เนี่ย กิ๋นแล้วก็มันจะกรึบๆ เลย ความอร่อย ต้องดูความอร่อย มันกรึบๆ ก่อน เหมาะแต๊ๆ ข้าวนึ่งตวยหน่อย มีคนไหนยังมาเหมาะ นี่เขาว่าล้อตังเฟืองนะครับเนี่ย ดู เต็มปากเต็มกำเนาะ มีผักกาด สุดท้ายแล้วครับ โอ้โห ดู สุดท้ายแล้วเนี่ย หมดซุยนะ ดู เต็มใจ๋เนี่ย หมดถ้วยหมดเกลี้ยงเลยครับ ลำ ลำ พอตรงนี้นะ หมดเกลี้ยงครับ และแล้วก็บ่เหลือซากครับ หมดทุกอย่างครับ ดู บ่เหลือแล้วครับเนี่ย ดู แหม อิ่มขนาด เหมาะขนาดครับ ลาบป๋าจูนะครับผม